เช้าวันนั้นอาคารสำนักงานใหญ่ของบริษัทเงียบสงบ แสงอาทิตย์ลอดผ่านกระจกใสสะท้อนบนพื้นหินอ่อนอย่างแวววาว เสียงรองเท้าส้นสูงของพนักงานหญิงกระทบพื้นเป็นจังหวะเร่งรีบ กลิ่นกาแฟสดลอยออบอวนจากมุมพักเบรก ประธานบริษัทคุณกิตติเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขาเป็นชายที่ไม่ค่อยพูดและมีชื่อเสียงเรื่องความเข้มงวด แต่เช้านี้เขาหยุดอยู่ตรงโถงกลาง เพราะเสียงบางอย่างสะดุดหู เสียงนั้นมาจากป้าสมศรีภารโรงวัย60 หญิงชราผู้ใส่เสื้อกันเปื้อนเก่าแต่ดวงตายังแวววาว เธอกำลังคุยกับชายต่างชาติ ภาษาอังกฤษลื่นไหลเหมือนคนเจ้าของภาษา คุณกิตติยืนนิ่งสายตาไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เมื่อชายคนนั้นเดินจากไปป้าสมศรีหันมาทักทายพนักงานอีกคน คราวนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นชัดถ้อยชัดคำ พนักงานรอบข้างต่างมองหน้ากันด้วยความตะลึง ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็พูดภาษาฝรั่งเศสสเปนและเยอรมันอย่างเป็นธรรมชาติ เสียงพูดของเธอเปลี่ยนโทนเสียงสูงต่ำแป้ราวกับนักแสดงมืออาชีพ ทุกคนในล็อบบี้หยุดนิ่งเหมือนเวลาหยุดเดิน หัวใจของคุณกิตติเต้นแรง ภาพในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถาม หญิงชราที่เขาเห็นทุกวันกวาดพื้นทุกเช้า แท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ คืนนั้นเขากลับบ้านด้วยความคิดวงเวียน เสียงของป้าสมศรียังดังอยู่ในหัวเหมือนสะกดจิต และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง สิ่งที่เขาทำในบริษัททำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เขาเรียกประชุมด่วนทั่วทั้งบริษัท พนักงานต่างวิ่งเข้าห้องประชุมด้วยความสับสน กลางเวทีป้าสมศรีถูกเชิญให้นั่งเก้าอี้ตัวเดียว แสงจากไฟสปอตไลท์ส่องลงตรงหน้าเธอ คุณกิตติยืนอยู่ข้างหน้า สีหน้าสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงต่ำ ผมอยากให้ทุกคนฟังสิ่งที่ป้าสมศรีจะพูดต่อจากนี้ ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของผู้คน ป้าสมศรียิ้มเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยประโยคแรกด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจเลยแม้แต่คำเดียว เสียงนั้นลึกหนักและแปลกประหลาด เหมือนมาจากที่ที่ไกลกว่ามนุษย์จะเข้าถึง อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว หลอดไฟบางดวงกระพริบเบาๆเหมือนถูกอะไรบางอย่างรบกวน ทุกสายตาหันไปที่เธอ แต่ในดวงตาของป้าสมศรีมีประกายที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ริมฝีปากของป้าสมศรีขยับช้าๆ เสียงที่เปล่งออกมานั้นไม่ใช่เพียงภาษา แต่มันคือเสียงสวด เสียงที่เต็มไปด้วยจังหวะและพลังบางอย่างที่กระแทกเข้าหูทุกคน ตัวอักษรแปลกประหลาดหลุดออกจากปากเธอ ลอยวนในอากาศราวกับควัน บางคนเริ่มได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหล็กไม่กลิ่นฝุ่นจากกำแพงเก่า เสียงกระซิบบางอย่างดังแทรกขึ้นมาในหัวของแต่ละคน คุณกิตติพยายามพูดแต่เสียงของเขาขาดหาย ลำคอแห้งผากเหมือนมีมือมาบีบไว้ เขามองไปรอบห้องเห็นพนักงานบางคนยกมือกุมหู บางคนหลับตาน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ แสงไฟเหนือศีรษะเริ่มสั่นไหว เสียงพัดลมดูดอากาศกลายเป็นเสียงหวีดสูง และในชั่ววินาทีหนึ่งทุกอย่างก็ดับลง ความมืดปกคลุมห้องประชุมทั้งหมด ในความเงียบงันนั้น มีเพียงเสียงหายใจถี่ของผู้คน และเสียงฝีเท้าเบาๆของป้าสมศรี เธอเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆราวกับรู้ว่าทุกคนกำลังมอง แล้วเสียงของเธอก็เปลี่ยนอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงหญิงชราอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของเด็กชาย สดใสแต่เต็มไปด้วยความเศร้า พวกเธอจำข้าได้ไหม เสียงนั้นถามขึ้นอย่างชัดเจน พนักงานทุกคนมองหน้ากันแต่ไม่มีใครพูด คุณกิติรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในอก ที่นี่เคยเป็นโรงเรียน ก่อนจะเป็นบริษัทของพวกเธอ คำพูดของเธอชัดเจนขึ้นทุกวินาที อุณหภูมิในห้องลดลงจนเห็นลมหายใจขาวๆลอยออกจากปาก กระจกด้านหลังเริ่มมีละอองน้ำแข็งจับ คุณกิติหันไปมองป้าสมศรี แต่ในเงามืดนั้นเขาเห็นเงาอีกคนยืนอยู่ข้างเธอ เด็กชายในชุดนักเรียนเก่า สีหน้าเศร้าแต่รอยยิ้มกลับอ่อนโยน เสียงสะอื้นเบาๆดังจากมุมห้อง พนักงานหญิงคนหนึ่งพูดเสียงสั่น เมื่อ10 ปีก่อน เคยมีข่าวเด็กหาย ที่ตึกนี้ ทุกคนเริ่มหวาดกลัวความทรงจำที่ถูกลืมกลับมาชัดเจน ไฟบางดวงเริ่มติดขึ้นอีกครั้ง แสงสีส้มจากโคมไฟเผยให้เห็นใบหน้าของป้าสมศรี แต่ตอนนี้ใบหน้านั้นไม่เหมือนเดิม ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีแววสะท้อนใดๆ คุณกิตติถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาพยายามจะหนีแต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ ร่างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ป้าสมศรีก้มหน้าแล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ภาษาที่ฉันพูดได้ทั้งเจ็ดไม่ใช่ภาษาของมนุษย์ทั้งหมด ทุกคนเงียบ เสียงเธอก้องในห้องเหมือนสะท้อนจากกำแพงโบราณ3 ภาษา เป็นของโลกนี้ อีก4เป็นของที่เธอไม่ควรรู้ ทันใดนั้นหน้าต่างทุกบานเปิดออกพร้อมกัน ลมแรงพัดเข้ามาจนเอกสารปลิวว่อน หลอดไฟแตกดังแกร้ง เสียงสะท้อนก้องทั่วห้อง ทุกคนกรีดร้องวิ่งหนีออกไปทางประตู แต่ประตูถูกปิดจากด้านนอก คุณกิตติยืนอยู่เพียงคนเดียว เงาของป้าสมศรีขยายใหญ่ขึ้นบนผนัง สูงจนเกือบแตะเพดาน และในเงานั้นเหมือนมีร่างอีกหลายร่างเคลื่อนไหวอยู่ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ดังในหัวเขาเหมือนมีใครกำลังพูดทีละคำ เจ้านำสิ่งนี้มาที่นี่ เจ้าเปิดประตูโดยไม่รู้ตัว คุณกิตติเหลียวไปมองป้าสมศรีอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่เธออีกต่อไป ร่างของเธอเริ่มสั่นเบลอเหมือนหมอกกำลังกลืนร่าง เสียงหลายเสียงซ้อนทับกัน ภาษาแตกต่างปะปนกันกลายเป็นเสียงโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ แล้วจู่ๆ เธอก็หยุดนิ่ง ห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง เพียงเสียงของคุณกิตติที่ยังคงหอบหายใจ เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว และในเงามืดนั้น บางสิ่งขยับตัวช้าๆอยู่ข้างหลังเขา เสียงนั้นเบาเหมือนลมหายใจของใครบางคน มันอยู่ใกล้จนคุณกิตติรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นที่ต้นคอ เขาหยุดนิ่งไม่กล้าหันกลับไป หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก อย่าหันมา เสียงหนึ่งกระซิบ เสียงนั้นไม่ใช่ของป้าสมศรี แต่มันเป็นเสียงของเด็กชายที่ได้ยินเมื่อครู่ นุ่มนวลแต่เย็นเยียบเหมือนลมพัดผ่านในอุโมงค์ร้าง คุณกิตติกลืนน้ำลาย ในมือกำโทรศัพท์แน่นแต่ไม่มีสัญญาณ หน้าจอมืดสนิทเหมือนพลังงานทั้งหมดในห้องถูกดูดไป แสงไฟจากทางเดินภายนอกลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อย พอให้เห็นรอยเท้าบนพื้น รอยเท้าเปียกชื้นเหมือนมีคนเพิ่งเดินออกมาจากน้ำ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ป้าสมศรีเขาเรียกเสียงเบา ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบห้อง ช้า ชัดเจน แล้วก็หยุดตรงหลังเขาอีกครั้ง เขาค่อยๆหันกลับไป แต่สิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจของเขาขาดห่วง ป้าสมศรียืนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ร่างของเธอซีดขาวเหมือนกระดาษ ริมฝีปากขยับเร็วราวกับกำลังพูดหลายภาษาในเวลาเดียวกัน เสียงนั้นดังขึ้นจากทุกทิศทาง ภาษาอังกฤษผสมรัสเซียจีนผสมอาหรับ ถ้อยคำสับสนแต่เต็มไปด้วยพลัง กระจกทุกบานสั่นสะเทือนเหมือนจะระเบิด คุณกิตติยกมือปิดหู แต่เสียงยังแทรกเข้ามาในหัว ร่างของเขาเริ่มสั่น ภาพในสายตาเริ่มพร่า และทันใดนั้นเขาเห็นภาพซ้อนขึ้นมา ภาพของเด็กชายคนเดิมกำลังนั่งอยู่บนพื้นชั้นล่างของอาคารนี้ รอบตัวมีเด็กอีกหลายคนในชุดเก่าๆ ทุกคนกำลังมองขึ้นมาทางเพดาน และเหนือพวกเขา คือโครงเหล็กขนาดใหญ่ที่กำลังจะถล่มลงมา เสียงคำรามดังสนั่นในหัวของคุณกิตติ ภาพนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว เขาหอบหายใจแรงร่างสั่น และป้าสมศรีพูดขึ้นด้วยเสียงของคนหลายวัยซ้อนกัน ข้าอยู่ที่นี่ ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครกลับบ้าน ไม่มีใครจำได้ อากาศรอบตัวเริ่มหนักขึ้น กลิ่นสนิมกลิ่นควันและกลิ่นเลือดจางๆลอยมาแต่จมูก ผนังห้องเริ่มปรากฏรอยมือเล็กๆเต็มไปหมด เหมือนมีใครพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากข้างใน คุณกิตติถอยหลังจนชนผนัง ร่างของป้าสมศรีก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเธอยาวเหยียดคลุมพื้นจนถึงปลายเท้าเขา เงานั้นเคลื่อนไหวไม่ตรงกับร่างจริง เหมือนมันมีชีวิตของมันเอง คุณต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เสียงของเธอแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงสะกด คุณกิตติส่ายหน้าน้ำตาคลอ ผมไม่รู้ ผมเพิ่งเข้ามาทำงานไม่กี่ปี ป้าสมศรีมองเขานิ่ง แล้วชี้ไปที่กำแพงด้านหนึ่ง กำแพงนั้นเริ่มร้าวเสียงแตกดังแกรก เศษปูนร่วงลงมาเผยให้เห็นช่องลับเล็กๆ ภายในมีป้ายไม้เก่า บนป้ายนั้นมีชื่อของโรงเรียนที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้ พร้อมรูปถ่ายสีซีดของเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่ง และตรงกลางภาพนั้น คือเด็กชายที่คุณกิตติเห็นในภาพหลอน ข้างหลังรูปมีสมุดเก่าๆวางอยู่เล่มหนึ่ง หน้าปกเขียนด้วยลายมือว่า บันทึกของครูสมศรี เขามองป้าสมศรีอีกครั้ง เธอยิ้มเงียบ น้ำตาเริ่มไหลจากดวงตาสีดำสนิทนั้น เธอเอื้อมมือช้าๆไปแตะสมุด แล้วพูดเบาๆว่า ถึงเวลาที่เขาจะได้กลับบ้านแล้ว ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามาอีกครั้ง แสงไฟทุกดวงสว่างวาบ และทุกอย่างก็หายไป คุณกิติยืนอยู่คนเดียว ห้องประชุมกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีป้าสมศรีไม่มีเงาไม่มีเสียงเด็ก บนโต๊ะเหลือเพียงสมุดบันทึกเล่มเดียว เขาเปิดมันออกช้าๆ ในนั้นเต็มไปด้วยภาษาที่ไม่มีใครอ่านออก แต่ในหน้าสุดท้ายมีเพียงประโยคเดียวที่เขาเข้าใจได้ อย่าลืมพวกเรา ผู้ที่พูดได้ทั้ง7เสียงแต่ไม่มีใครได้ฟังอีกเลย เขาปิดสมุดแน่น หัวใจยังเต้นแรง แต่ลึกลงไปในนั้นเขารู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบเลยแม้แต่น้อย เสียงนาฬิกาในห้องประชุมดังติ๊ก ติ๊ก ช้าและหนักเหมือนเสียงหัวใจที่ยังไม่ยอมสงบ คุณกิตินั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นมือยังจับสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เย็นเฉียบราวกับแช่ในน้ำแข็ง เขาหายใจลึกแต่ความเย็นในอากาศไม่ยอมจาง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท จนกระทั่งได้ยินเสียงแกรกเบาๆ จากปลายห้อง เขาหันไปมอง ประตูห้องประชุมค่อยๆเปิดออกเอง ไม่มีลมไม่มีคน มีเพียงเงามืดทอดยาวจากทางเดินที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด คุณกิตติยืนขึ้น ขาเขาสั่นเล็กน้อยแต่ความอยากรู้ผลักให้ก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนในความเงียบ และเมื่อเขาออกจากห้องประตูด้านหลังปิดลงทันที ในทางเดินนั้นแสงไฟบางดวงกระพริบติดติดดับดับ เหมือนมีบางอย่างกำลังเดินอยู่ใต้พื้น อากาศหนาวเย็นจนหายใจเป็นไอ แต่ในความเย็นนั้นกลับแฝงด้วยกลิ่นคุ้นเคย กลิ่นไม้เก่ากลิ่นฝุ่นจากชอล์กและกลิ่นหมึกปากกา เหมือนบรรยากาศในห้องเรียนเก่าๆ เขาเดินตามเสียงฝีเท้าบางเบาที่ดังอยู่ข้างหน้า จนมาหยุดตรงหน้าประตูบานหนึ่ง ประตูไม้เก่าที่ไม่มีใครเคยเห็นในตึกนี้มาก่อน บนแผ่นป้ายเหนือกรอบประตู มีคำจารึกเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก แต่เมื่อเขามองนานเข้าคำเหล่านั้นกลับค่อยๆเปลี่ยนรูป กลายเป็นภาษาไทย ห้องเรียน คุณกิตติกลืนน้ำลาย มือเขาเกื้อมไปจับลูกบิดที่เย็นเหมือนโลหะฝังในน้ำแข็ง ทันทีที่เขาเปิดประตูเสียงคล้ายชอล์กขูดกระดานก็ดังขึ้น ข้างในคือห้องเรียนเก่าที่ดูเหมือนยังคงอยู่ในกาลเวลาเมื่อหลายสิบปีก่อน โต๊ะไม้เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ บนโต๊ะแต่ละตัวมีสมุดและดินสอวางอยู่ครบ เหมือนมีนักเรียนเพิ่งลุกออกไปเมื่อครู่ บนกระดานดำยังมีประโยคหนึ่งเขียนไว้ด้วยลายมือ ความรู้คือแสงสว่างแต่แสงนั้นต้องมีผู้รักษา เสียงหัวเราะของเด็กๆแว่วขึ้นมาจากมุมห้อง คุณกิตติหันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงลูกบอลสีซีดลูกหนึ่งกลิ้งออกมาจากใต้โต๊ะ มันกลิ้งมาหยุดที่ปลายเท้าเขาอย่างช้าๆ เขาก้มลงเก็บและทันใดนั้น เสียงประตูด้านหลังปิดปัง ดังสนั่น ไฟทุกดวงดับวูบ ความมืดเข้าครอบงำอีกครั้ง เสียงเด็กพูดพร้อมกันหลายสิบเสียงดังขึ้นรอบตัว คุณครู เรากลับบ้านได้หรือยัง เราหนาว เรากลัว อย่าทิ้งเราไว้อีกเลย หัวใจของคุณกิตติเต้นรัว เขาหันไปมองรอบตัวในความมืด เงาเล็กๆหลายเงาปรากฏขึ้นทีละร่าง เป็นเด็กในชุดนักเรียนเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่ละคนมีรอยยิ้มแปลกๆ รอยยิ้มที่เศร้าและนิ่งราวกับรูปถ่ายเก่าในงานศพ พวกเธอต้องการอะไร เขาถามเสียงสั่น เด็กชายคนหนึ่งเดินออกมาข้างหน้า เขาคือเด็กในรูปถ่ายคนนั้น สายตาของเขาสบกับคุณกิตติอย่างตรงไปตรงมา พวกเราไม่ได้จากไปอย่างที่เขาบอก เราถูกเก็บไว้ที่นี่เพื่อให้เธอจำ แต่เมื่อเธอลืมทุกอย่างก็เริ่มใหม่อีกครั้ง คุณกิตติส่ายหน้า ผมไม่เข้าใจ ใครลืม ใครทำ เด็กชายคนนั้นยกมือชี้ไปที่รูปภาพบนผนังด้านหน้า เป็นภาพเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ภาพของคณะครูโรงเรียนในอดีต และตรงกลางภาพนั้น คือป้าสมศรี เธอยืนยิ้มในชุดครูประจำชั้น ข้างล่างมีข้อความว่า ครูสมศรี ผู้ดูแลชั้นเรียนสุดท้าย คุณกิตติรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ป้าสมศรีไม่ได้เป็นภารโรง เธอเคยเป็นครูที่นี่ และเด็กทั้งหมดในภาพ คือผู้ที่ไม่เคยได้ออกจากอาคารนี้ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากหลังห้อง เขาหันไป ป้าสมศรีกำลังก้าวออกมาจากเงามืด ใบหน้าเธอยังคงซีดดวงตายังเป็นสีดำสนิท แต่ในมือเธอถือสมุดเล่มเดียวกับที่เขาพบในห้องประชุม เธอมองเด็กๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ถึงเวลาแล้ว ทุกคน เด็กๆค่อยๆเดินเข้าไปหาเธอทีละคน ร่างของพวกเขาเริ่มสลายเป็นแสงสีทองอ่อนๆ ลอยขึ้นไปบนเพดานเหมือนฝุ่นในแสงอาทิตย์ คุณกิตติยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยความตื้นตันและหวาดกลัวพร้อมกัน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เมื่อเด็กคนสุดท้ายหายไป ป้าสมศรีหันมามองเขา รอยยิ้มของเธออบอุ่นแต่แฝงความเศร้า ขอบคุณที่เปิดประตูให้พวกเขา ตอนนี้ฉันก็จะได้พักแล้ว เธอวางสมุดไว้บนโต๊ะครู แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหาย เหลือเพียงกลิ่นดอกไม้แห้งและเสียงชอล์กที่ขูดเบาๆบนกระดาน ไฟในห้องเรียนติดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างดูปกติ แต่สมุดบันทึกเล่มนั้นเปิดออกเอง หน้ากระดาษขาวเปล่าค่อยๆ ปรากฏตัวอักษรทีละบรรทัด เมื่อใดที่มีคนลืมเรื่องนี้อีก โรงเรียนแห่งนี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คุณกิตติยืนอยู่ตรงนั้น ในมือยังถือกุญแจห้องเรียนที่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหน เสียงระฆังเรียนดังขึ้นเบาๆ จากที่ไกลออกไป และในเงามืดของห้องเรียนที่ว่างเปล่า เสียงหัวเราะของเด็กๆแว่วกลับมาอีกครั้ง เหมือนพวกเขายังไม่จากไปไหนเลย เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ชัดเจน เหมือนเด็กๆยังวิ่งเล่นอยู่ตรงหน้า แม้ที่นั่นจะว่างเปล่า คุณกิตติยืนนิ่งอยู่กลางห้องเรียน แสงไฟบนเพดานส่องลงมาทำให้ฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศระยิบระยับ เหมือนประกายดาวในความมืด หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ภายในกลับมีความสงบประหลาด เขาก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะครู สมุดบันทึกเล่มนั้นยังเปิดอยู่ ลมเบาๆพัดให้หน้ากระดาษค่อยๆพลิกเอง จนถึงหน้าสุดท้ายที่ไม่มีตัวอักษรใด ๆ แต่กลับมีภาพวาดด้วยมือ ภาพเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งยิ้มอยู่รอบครูหญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอคือป้าสมศรี ทันใดนั้นแสงไฟเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง เสียงรองเท้าเด็กวิ่งผ่านหลังห้อง เสียงโต๊ะไม้ขยับเบาๆเหมือนมีใครมานั่งลง และเสียงปากกาเขียนบนกระดานดังขึ้นอย่างช้าๆ คุณกิตติเบิกตากว้าง เขาหันไปที่กระดานดำ ตัวอักษรสีขาวค่อยๆ ปรากฏขึ้นทีละคำ เหมือนมือที่มองไม่เห็นกำลังเขียนอยู่ตรงหน้า อย่าปล่อยให้เขาสร้างที่นี่อีก เขาขมวดคิ้ว หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง คำว่าเขาหมายถึงใคร ใครที่ป้าสมศรีและเด็กๆพูดถึง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นในกระเป๋า หน้าจอสว่างขึ้นท่ามกลางห้องที่เริ่มมืดลงอีกครั้ง เบอร์ที่โทรมาไม่มีชื่อไม่มีรหัสประเทศ มีเพียงสัญลักษณ์แปลกๆคล้ายตัวอักษรที่เขาเห็นในสมุด เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็กดรับ สวัสดีครับ เขาพูดเสียงสั่น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาอยู่ปลายสาย ตามมาด้วยเสียงเด็กผู้หญิงพูดเบาๆว่า อย่าให้พวกเขามาปิดโรงเรียนอีก เสียงขาดหาย โทรศัพท์ดับ และอาคารทั้งหลังสั่นสะเทือนเบาๆเหมือนมีรถไฟแล่นผ่านใต้ดิน คุณกิตติเหลียวมองรอบห้อง โต๊ะไม้เริ่มโยกเล็กน้อย หนังสือบนชั้นร่วงลงมากระแทกพื้นดังปัง แต่ในเสียงวุ่นวายนั้นเขาได้ยินเสียงหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด เสียงของผู้ชายคนหนึ่ง คุณกิตติผมมาจากฝ่ายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับ เขาหันไปมองเห็นชายในชุดสูทสีเทาเดินเข้ามาจากทางเดิน ในมือถือแฟ้มเอกสารหนา สีหน้ายิ้มแย้มแต่สายตาเย็นเฉียบ เราได้รับอนุมัติจากผู้บริหารชุดก่อนให้รื้อถอนอาคารนี้ครับ จะสร้างตึกใหม่แทนในเดือนหน้า คุณกิตติยืนนิ่ง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาเหลือบมองไปรอบห้องเรียนที่ยังคงเงียบ แสงไฟสลัวสะท้อนภาพโต๊ะไม้ที่เคยมีเด็กๆนั่งอยู่ กลิ่นชอล์กและไม้เก่ายังคงลอยอยู่ในอากาศ ผมว่า เราควรคิดอีกทีเขาพูดเสียงแผ่ว ชายในสูทหัวเราะเบาๆ มันเป็นแค่ตึกเก่านะครับไม่มีใครใช้มานานแล้ว เขาวางเอกสารบนโต๊ะครู และทันใดนั้นเสียงแตกเบาๆก็ดังขึ้นใต้เท้าเขา พื้นไม้แยกออกเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างข้างใต้กำลังเคลื่อนไหว ชายคนนั้นหยุดพูด มองลงไป แล้วสีหน้าก็เริ่มเปลี่ยน เสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากรอยแตกนั้น เสียงเหมือนลมหายใจ แล้วก็ตามด้วยเสียงเด็กพูดเบาๆว่า ที่นี่ไม่ว่างเปล่า พื้นไม้กระเพื่อมแรงขึ้น คุณกิตติถอยหลังอัตโนมัติ แฟ้มเอกสารตกกระจายเต็มพื้น และในรอยแตกนั้น มีมือเล็กๆสีซีดหลายมือโผล่ขึ้นมา ชายในสูทกรีดร้อง พยายามจะวิ่งหนีแต่ประตูห้องปิดเองเสียงดังปัง มือเล็กๆเหล่านั้นคว้าแขนเขาไว้ ดึงลงไปใต้พื้นช้าๆ เสียงร้องกลายเป็นเสียงหอบ ก่อนจะเงียบไปโดยสมบูรณ์ คุณกิตติยืนมองร่างสั่น ในใจเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน แต่ลึกๆเขารู้ว่าเด็กพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจทำร้าย พวกเขาแค่ปกป้องที่นี่ เขาค่อยๆเดินไปที่กระดานอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ตอนนี้เขาจะไม่มาทำลายอีก แต่เธอต้องอยู่เพื่อจำไว้แทนเรา เขาวางมือลงบนกระดาน รู้สึกถึงความเย็นแผ่วผ่านผิว เหมือนมือของเด็กเล็กๆกำลังแตะกลับมา วันรุ่งขึ้นข่าวในบริษัทกระจายไปทั่ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หายตัวไปในห้องประชุมเก่า ไม่มีใครพบศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ในพื้นไม้ของห้องนั้นมีรอยมือเล็กๆปรากฏเต็มไปหมด และที่ปลายห้อง มีโต๊ะไม้เก่าตั้งอยู่เพียงตัวเดียว บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเปิดไว้ หน้าเดียวกันกับเมื่อคืน ข้อความยังคงเดิม เมื่อใดที่คนลืม โรงเรียนแห่งนี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คืนนั้น คุณกิตติกลับมายืนหน้าตึก ไฟถนนส่องให้เห็นเงาของเขาทอดยาวบนกำแพง จากในอาคารเงียบๆนั้น เขาได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะอีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน และในเสียงหัวเราะนั้นมีเสียงของป้าสมศรีพูดแผ่วๆ เธอทำได้ดีแล้ว ครูภูมิใจในลูกศิษย์คนสุดท้ายของฉัน น้ำตาไหลออกจากตาโดยไม่รู้ตัว คุณกิตติมองขึ้นไปยังหน้าต่างชั้นบน เห็นแสงไฟสลัวๆลอดออกมา ในเงานั้นเขาเห็นเงาของเด็กหลายคนโบกมือให้เบาๆ แล้วไฟทั้งหมดก็ดับลง เหลือเพียงความมืด และเสียงลมพัดผ่าน เหมือนเสียงเด็กๆกำลังกลับบ้านในที่สุด รุ่งเช้าวันต่อมา อาคารเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงกระซิบและเงาแห่งความลึกลับ ยืนสงบอยู่ใต้แสงแดดอ่อนๆ เหมือนไม่เคยมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเลย คุณกิติยืนอยู่หน้าตึก มองดูรั้วไม้ที่เริ่มมีต้นหญ้าอ่อนๆโผล่ขึ้น ลมเช้าเย็นสบายพัดผ่านเสียงนกร้องเบาๆแทนเสียงหัวเราะของเด็กๆที่เคยดังสะท้อน เขาถือสมุดบันทึกเล่มเดิมไว้ในมือ หน้ากระดาษที่เคยมีตัวอักษรลึกลับ ตอนนี้กลับว่างเปล่า เหลือเพียงรอยดินสอจางๆรูปหัวใจเล็กๆอยู่มุมกระดาษ เหมือนมีใครฝากไว้เพื่อบอกลา คุณกิตติยิ้มบางๆ ความกลัวที่เคยเกาะแน่นในใจค่อยๆสลายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่ไม่อาจอธิบาย เขารู้แล้วว่าป้าสมศรีและเด็กๆไม่ได้หายไปไหน พวกเขาเพียงแค่ได้กลับบ้านจริงๆ ก่อนจะกลับขึ้นรถ เขาเดินเข้าไปใกล้กำแพงอาคารอีกครั้ง มือค่อยๆลูบผ่านรอยมือเล็กๆที่ยังคงปรากฏอยู่ รอยมือเหล่านั้นเย็นแต่ไม่เย็นชา เหมือนส่งสัญญาณแห่งความสงบและคำขอบคุณ เสียงลมพัดแผ่วผ่านข้างหู มีเสียงเด็กกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณ ที่จำเราไว้ เขายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ผมจะไม่ลืมเขาตอบเบาๆ เมื่อเขาเดินออกมา ดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงแรงขึ้น อาคารเรียนเก่าเปล่งประกายแผ่วเบาเหมือนแสงทองสะท้อนจากอดีต เงาเล็กๆรูปร่างคล้ายเด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ในลาน ก่อนจะจางหายไปในอากาศ คุณกิตติหันกลับไปมองอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความอาลัยแต่แฝงด้วยความสงบใจ จากนี้เขารู้แล้วว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ในโลกของความจริง แค่ถูกจดจำด้วยหัวใจก็เพียงพอ เขาเปิดสมุดบันทึกอีกครั้งก่อนจะเขียนประโยคสุดท้ายลงบนหน้าขาวนั้นว่า ครูสมศรีและเด็กๆทุกคน โรงเรียนของพวกคุณจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ลมเช้าพัดผ่านอีกครั้ง หน้ากระดาษปิดลงอย่างอ่อนโยน เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นไกลๆ เหมือนคำลาแผ่วเบาจากอีกโลกหนึ่ง และในแสงเช้าวันนั้น เรื่องราวของภารโรงผู้พูดได้7ภาษา ได้ปิดฉากลงอย่างเงียบงาม พร้อมรอยยิ้มสุดท้ายจากผู้ที่ไม่เคยหายไปไหนเลย ถ้าวันหนึ่งคุณเจอภารโรงที่พูดได้ถึง7ภาษา คุณจะทำยังไง แต่สำหรับประธานคนนี้ สิ่งที่เขาทำในวันรุ่งขึ้น กลับทำให้ทั้งบริษัทต้องช็อกและไม่มีวันลืม เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสามารถของป้าภารโรง มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย